สวัสดีครับ พี่ชื่อพี่ฟิล์มนะครับ กิติพัฒน์วรเชษฐ์ครับ ปัจจุบันรับราชการตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขปฏิบัติการ ปฏิบัติงานที่กองด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศครับ มีด่านทั่วประเทศเลยนะครับ ความภาคภูมิใจในการเรียนที่สาธารณสุขมศวที่นี่อยู่กันแบบพี่น้องครับ แล้วก็อาจารย์เป็นกันเอง เมื่อจบมาแล้วน้องคนไหนที่สนใจอยากมาทำงานที่กรมควบคุมโรคก็ปรึกษาพี่ได้นะครับ แล้วเจอกันครับสาธารณสุขมศวครับ
สวัสดีครับ พี่ชื่อนายเจนรงค์บางเสงนะครับ ชื่อเล่นชื่อพี่อ้ำนะครับ พี่ก็จบจากสาธารณสุขชุมชนที่มศวเป็นรุ่นที่เจ็ดนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้พี่ก็ทำงานเป็นพนักงานราชการตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขที่กลุ่มงานสุขศึกษาโรงพยาบาลนครนายกนะครับ ซึ่งลักษณะงานที่พี่ทำนะครับ ก็จะเป็นงานพูดเป็นพิธีกรหรือว่าเป็นวิทยากรให้ความรู้ในวันสำคัญต่างๆนะครับ และในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมานะครับ พี่ก็ได้รับหน้าที่ให้ช่วยในการลงไปตรวจเชิงรุกในพื้นที่เสี่ยงต่างๆนะครับ มีการให้คำปรึกษาและทำงานร่วมกับทีมสหวิชาชีพ บุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาล สำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจลักษณะงานประมาณนี้นะครับ พี่ก็เชิญชวนน้องมาเจอกันที่สาธารณสุขศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒกันได้เลยนะครับ
สวัสดีครับ พี่พี่เอกนะครับ เอกภพบุญเครือครับ ศิษย์เก่านิสิตภาควิชาสาธารณสุขศาสตร์ เอกอนามัยสิ่งแวดล้อมรุ่นที่หนึ่ง ปัจจุบันทำงานที่กองด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศและกักกันโรคกรมกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขครับ ในตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขปฏิบัติการครับ ต้องบอกว่าตอนที่ได้เข้ามาศึกษาที่ภาควิชาสาธารณสุขศาสตร์นั้น ก็พบว่ามีกิจกรรมต่างๆมากมายนะครับ ที่สนุกสนานแล้วก็มีทั้งในเรื่องของการเรียนที่รู้สึกว่าผ่อนคลาย แล้วก็มีมิตรภาพที่ดีครับในช่วงของการศึกษา รวมถึงครูบาอาจารย์ ต่างๆที่คอยสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นทั้งเนื้อหาวิชาการรวมถึงสนับสนุนในเรื่องของการเป็น เพื่อนคู่คิดในการที่จะดำรง ดำรงชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยในช่วงนั้นครับ จึงอยากจะชวนชวนน้องๆที่มีความสนใจที่จะศึกษาต่อที่ภาควิชาสาธารณสุขศาสตร์ มีความสนใจในด้านของสาธารณสุขศาสตร์ สุขาภิบาล สิ่งแวดล้อม อาชีวอนามัย และความปลอดภัยนะครับ เข้ามาศึกษาต่อ และ ให้ภาควิชาสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒเป็นหนึ่งในตัวเลือกของน้องๆต่อไปครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ พี่ชื่อพี่พึกนะครับ นายบวรมิตรมาก เป็นศิษย์เก่าภาควิชาสาธารณสุขศาสตร์ สาขาอนามัยสิ่งแวดล้อมรุ่นที่หนึ่ง ปัจจุบันรับราชการอยู่ที่กองโรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อมกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข ในตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขปฏิบัติการครับ ความภาคภูมิใจที่ได้เรียนสาธารณสุข มศว ของเรานะครับ เนื่องจากเป็นหลักสูตรที่มุ่งเน้นผลิตบัณฑิตสาธารณสุข ให้สามารถวิเคราะห์แก้ปัญหาสุขภาพ ครอบครัว ชุมชน รวมทั้งสิ่งแวดล้อมได้นะครับ สามารถวางแผนและปฏิบัติงานด้านสาธารณสุขได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วยครับ และนอกจากนี้สาธารณสุข มศว ของเรายังมีคณาจารย์ที่เพียบพร้อมไปด้วยองค์ความรู้ทางวิชาการและประสบการณ์สอนนะครับ ที่พร้อมจะถ่ายทอดให้กับน้องๆได้รับองค์ความรู้และสามารถพัฒนาองค์ความรู้เหล่านั้นโดยการปฏิบัติจริงนะครับ ตอนนี้พี่ทำงานเกี่ยวกับ การแก้ปัญหาสุขภาพ ที่เกิดจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ ภายใต้แผนปฏิบัติการขับเคลื่อนวาระแห่งชาติ การแก้ปัญหามลพิษด้านฝุ่นละอองนะครับ ซึ่งก็ได้มีโอกาสเป็นผู้แทนหน่วยงานนะครับ ไปเข้าร่วมประชุมร่วมสัมมนาในการแก้ไขปัญหาดังกล่าวนะครับ รวมทั้งเป็นวิทยากรให้กับหน่วยงานต่างๆอีกด้วยครับ และพี่ก็อยากจะเชิญชวนน้องๆนะครับ ที่มีความสนใจหรือ อยากที่จะศึกษาต่อในสาขาวิชาสาธารณสุขศาสตร์นะครับ พี่พึกก็อยากจะแนะนำภาควิชาสาธารณสุขศาสตร์ หากน้องๆท่านใดสนใจ สามารถเข้ามาดูรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อี ดอท เอส ดับเบิลยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช แล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออาทิตยากอกันนะคะ ชื่อเล่นชื่อออมนะ จบจากสาขาวิชาอาชีวะอนามัยและความปลอดภัย มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ เป็นนิสิตออกรุ่นที่ ห้า นะคะ ปัจจุบันทำงานอยู่ที่บริษัทนิสสันมอเตอร์เอเชียแปซิฟิก ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับวิจัยและพัฒนายานยนต์หรือว่ารถยนต์ของนิสสันเองค่ะ การได้เป็นส่วนหนึ่งนะคะในการบริหารจัดการและก็ดูแลในเรื่องของความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานของพนักงานในบริษัทนะคะ ค่ะสำหรับน้องๆคนไหนนะคะที่สนใจจะเรียนสาขาวิชาอาชีวอนามัยและความปลอดภัยนะคะ ก็มาเป็นครอบครัวเดียวกันที่ออกซวูได้นะคะ เพราะว่าของเรานะคะ นอกจากจะมีการเรียนการสอนที่เข้มข้นแล้วเนาะเรายังมีโอกาสได้ไปดูงานในหลายๆบริษัทเนาะเพื่อให้เราได้ใช้ทักษะการประเมินความเสี่ยงนะคะ ที่เราเรียนรู้ในห้องเรียนน่ะไปใช้ประเมินในหน้างานจริงนะคะ ในกระบวนการผลิตของแต่ละที่จริงๆนะคะ นอกจากนี้เนาะเรายังมีโอกาสที่จะได้ไปฝึกงานในหลาย ๆ ที่ด้วยนะคะ ก็ มีประโยชน์ในการประเมินตนเองนะคะ ว่าตนเองเนี่ยชื่นชอบองค์กรหรือว่าธุรกิจประเภทไหนนะคะ แล้วก็ เราจะได้ไปสายนั้นถูกเนาะโดยที่เราไม่ต้องมาลองผิดลองถูกในในช่วงของการทำงานนะคะ ก็สุดท้ายแล้วนะคะ ขอเชิญชวนน้องๆนะคะ เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันออกซวูค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเรืออากาศตรีหญิงตีทิตาอินชัย เรียนจบจากสาขาอาชีวอนามัยและความปลอดภัย ภาควิชาสาธารณสุขศาสตร์ คณะพลศึกษา มศว ค่ะ ปัจจุบันทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลกองบิน กองบิน ยี่สิบเอ็ด ในตำแหน่งนายทหารสุขาภิบาล และช่วยราชการนิรภัยค่ะ ความภาคภูมิใจในอาชีพนะคะ ก็คือคิดว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีผลงานเกี่ยวกับการประสานงานกับสาธารณสุขของจังหวัดนะคะ ในเรื่องมาตรการการป้องกันโควิด แล้วก็ร่วมมือกันจัดตั้งโรงพยาบาลสนามในกองบินนะคะ รวมถึงการบริหารวัคซีนต่างๆนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีแล้วก็เพื่อความปลอดภัยของกำลังพลในกองบิน ยี่สิบเอ็ด นะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสไปช่วยงานราชการนะคะ กับหน่วยนิรภัยนะคะถือว่ามีโอกาสได้ทำงานตรงสายที่จบมามากขึ้น แล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้นไปนะคะ ฝากถึงน้องๆที่ยังลังเลอยู่นะคะ หรือว่ากำลังตัดสินใจเลือกสาขาที่เรียนนะคะ สาขาอาชีวอนามัยและความปลอดภัยนะคะ แนวโน้มความต้องการในตลาดแรงงานค่อนข้างจะสูงนะคะ ในวิชาชีพนี้ จบไปเป็นเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยระดับวิชาชีพนะคะ หรือว่าไปทำงานเกี่ยวกับสาธารณสุขได้ทุกสาขาเช่นกันค่ะ